น่าแปลกใจจริงๆ มิติเวลานี้มัน แปลกมาก บางที แค่บางที ว่าไง ฉันเพิ่งจะพักเบรกเองนะ อยากไปที่กรูบี้ไหมล่ะ เจ๋ง ตามมาสิ ฉันรู้ทางลัดนะ คุณจำไม่ได้เลยว่าประตูบานนี้มันมาอยู่ที่นี่ทำไม เรามาถึงแล้ว ฉันอยากจะคุยเรื่องที่เกิดขึ้นใน ครั้งที่แล้ว ใช่เลย ข้าแอบตามแกมา frisk ปณิธานของแกมันมีมากเกินไปแล้ว ด้วยพลังแบบนั้นกับจิตวิญญาณของแก ข้าจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง เอาจริงดิ ข้าเก่งกว่า ข้าจะให้แกทำแบบนั้นไม่ได้นะ ข้ารอโอกาสแบบนี้มานานแล้ว ข้าต้องฆ่าแกเพียงครั้งเดียวใช่ไหม เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังเราออกจากที่นี่ก่อนเถอะ อยากจะพูดว่าทำไมถึงว้าไม่ได้ล่ะใช่ไหม เพราะแกติดอยู่ในนี้กับข้าแล้ว เดี๋ยวค่อยทีหลังเดี๋ยวค่อยทีหลัง เงียบไป ในที่สุด เด็กน้อยฉันไม่อยากจะบอกกับเธอหรอกนะฉันเอาชนะไอ้นี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ แกจำความสามารถของฉันได้นี่ แกไม่มีทางชนะฉันได้นะแกรู้วิธีแล้ว เธอจำตอนที่แล้วได้ไหมล่ะ ฮะ มาเริ่มกันเลย ถ้าไม่ว่าอะไรข้าขอไปแล้วกันนะ แกสเตอร์กำลังเอาดวงวิญญาณของคุณไป แต่มันปฏิเสธ ทำได้ดีมากเจ้าเด็กน้อย เธอเกือบจะทำให้ฉันตายแล้วนะเนี่ย เหมือนว่าข้าจะถึงขีดสุดของข้าแล้วนะแต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้หรอก ข้าจะต้องกลับมา แกไม่เข้าใจหรอกว่ามันรู้สึกยังไงน่ะ ที่จะต้องอยู่เพียงลำพัง ที่ไร้ความช่วยเหลือ ถูกทิ้งร้าง ถูกละลืม ข้าแค่อยากจะกลับมา ทำลายทุกๆอย่างที่ขวางทางไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะแก จี ข้าใช้วิธีการชั่วๆทุกวิธี ขอโทษนะ อย่างน้อยหลังจากการรีเซ็ตครั้งนี้ใช้ชีวิตให้สบายอยู่ในลุยส์นะ ต้องรีบทำอะไรบางอย่างซะแล้ว